สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ A Plus Channel นะครับ และนี่คือรายการ About a Toy รายการรีวิวของเล่นและของสะสมเจ๋งๆ กันเช่นเคยนะครับ คลิปนี้ครับ ต้องบอกว่า เราเห็นเขาเปิดตัวในงาน Nintendo นะครับ เป็น Metroid นะครับ โอ้โห เป็นเวอร์ชั่นล่าสุดที่จะมาในปี 2025 นะครับ ซึ่งผมเองเนี่ยผูกพันและคุ้นเคยกับเกม Metroid มาตั้งแต่เกม Famicom แล้วนะครับ โอ้โห มันมี character ที่มันแบบมันโดดเด่นอ่ะ มันใส่ชุดเกราะแล้วก็แบบ โดยเฉพาะการม้วนตัวเนี่ย มันจะหดตัวแล้วเป็นลูกเหมือนเป็นลูกบอลกลมๆอ่ะ วิ่งลอดตามแบบช่องทางแคบๆนะ เฮ้ย มันสนุกมากนะครับในยุคนั้น แล้วก็เขาก็พัฒนามาเรื่อยๆนะครับ อ่ะ แต่สำหรับตัวนี้ครับ มันจะเป็น Figma นี่ของ Metroid จะอยู่ในภาค Other M นะครับ นี่ จริงๆตัว character เนี่ยเขาไม่ได้ชื่อ Metroid นะครับ เขาชื่อ Samus ครับ Samus Aran แล้วผมก็เพิ่งรู้ไม่นานมานี้นี่เองนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ย Samus เขาเป็นผู้หญิงนะครับ <laughs> ผมก็เข้าใจว่าเป็นผู้ชายมาตลอดนะครับ ตั้งแต่เล่นเกมยุคแรกๆ Famicom นั่นนะ เห็นเขาใส่ชุดเกราะแบบนี้ใครจะคิดว่าเป็นผู้หญิงเนาะ อ่ะตัวนี้เดี๋ยวเรามา unbox แกะกล่องกันครับ Metroid ถือว่าเป็นเกมหนึ่งของ Nintendo ในปี 1986 ที่มีความนิยมมากๆ ของเกม 8 บิต จนต้องทำภาคต่อขึ้นมาสำหรับ Metroid นั้นเป็นเกมตะลุยด่านแบบ 2 มิติแก้ปริศนา และหาไอเทมต่างๆ เพื่อปลดล็อกทางใน map ในยุคนั้นเอฟเฟกต์คงไม่ต้องอลังมากเท่าไหร่ แต่ได้รับความนิยมเป็นอย่างมาก แต่ยังไม่เท่ามาริโอกับเซลดาหรอกนะ และซีรีส์นี้ก็อยู่กับเรามานานถึง 38 ปีมาแล้ว และหากใครไม่รู้ตัวละครหญิงคนแรกของโลกวิดีโอเกมก็คือ Samus Aran จากเกม Metroid นี่แหละครับ ตลอดทั้งเกมผู้เล่นจะควบคุมตัวละครภายใต้ชุดเกราะ หมวกอวกาศ จนมีการเฉลยในภายหลังว่าแท้จริงแล้วก็คือ Samus Aran ครับเป็นผู้หญิงนี่เอง ในปี
2D Metroid の完全新作、
2010 คุณโยชิโอะซากาโมโตะ
メトロイドドレッド役と
ได้เปิดเผยว่าหลังจากทำเกม Metroid เสร็จสิ้น เจ้าหน้าที่คนหนึ่งก็ออกไอเดียว่า
1986 年のメトロイドから
ทำไม เราไม่เฉลยในตอนท้ายล่ะว่าตัวเอกของเราเน่ะเป็นผู้หญิงเพื่อสร้างความประหลาดใจให้กับผู้เล่น
メトロイドシリーズはSamus Aran という女性バウンティーハンターの活躍を描いたゲーム。
ในตอนแรกเขากลัวผลกระทบที่จะตามมามากๆนะครับ และคิดจะไม่เอาด้วยแต่สุดท้ายก็ได้รับผลตอบรับที่ดีมากๆครับ Samus Aran ก็กลายเป็นตัวเอกหญิงคนแรกที่โลดแล่นบนโลกของวิดีโอเกม เรื่องราวของ Metroid นั้นเกิดขึ้นในปี 2025 ปีหน้านี่ ได้เกิดดาวร้างขึ้นมา และมีสิ่งมีชีวิตเรียกว่า Metroid ได้เกิดขึ้นที่นั่น เหล่านักวิทยาศาสตร์ตัดสินใจว่าจะนำเอา Metroid กลับมาทดลอง ทางด้านนักล่าเงินรางวัลที่ชื่อ Samus Aran ก็ได้รับมอบหมายให้ไปดาวเซเบส เพื่อตรวจสอบค้นหา Metroid และนี่ก็คือเนื้อเรื่องเริ่มต้นของซีรีส์ Metroid ก็ว่าได้ครับ และที่เห็นทั้งหมดนี้นะครับ ก็คือ list รายชื่อเกม Metroid ภาคหลักๆ และภาคที่ได้รับการยอมรับในซีรีส์นี้ทั้งหมดจนถึงปัจจุบัน แต่อัปเดตล่าสุดนะครับ ในงาน Nintendo Direct ทางค่ายก็ได้เปิดตัว trailer เกมใหม่ของ Metroid Prime 4 Beyond กำหนดออกในปี 2025 ปีหน้าเนี่ยแหละครับ เป็นปีในเนื้อเรื่องเลยนะเนี่ย ก็หวังว่าคงจะไม่เลื่อนกันอีกแล้วนะครับ เพราะว่าเลื่อนมาหลายรอบแล้ว ซึ่งจะเปลี่ยนรูปแบบเกมจากมุมมอง 2D กลายเป็นมุมมองบุคคลที่ 1 3 มิติครับ เอาละครับ และนั่นก็คือประวัติคร่าวๆนะครับของตัวละคร Samus Aran จากเกม Metroid ครับ ส่วนตอนนี้เดี๋ยวเราไปชมรีวิว Figma Samus Aran จาก Metroid Other M กันครับ สำหรับตัวนี้นะครับก็ออกมาโหนานมากๆแล้วครับ ผมก็ดองมาเพิ่งจะเอามารีวิวเนี่ยแหละครับ นี่รูปแบบหน้ากล่องก็เป็นแบบที่เราคุ้นเคยนะครับ เป็น Windows Box เจาะช่องมองเห็นตัวฟิกเกอร์ด้านในได้ครับ มีโลโก้ Figma แล้วก็มีเลขนะครับ รหัสประจำตัวนะครับ 113เป็นชื่อ Metroid Other M ครับ หรือว่า Samus Aran นี่ด้านข้างเป็นแบบนี้ แบบนี้ นี่ด้านหลังโอ้โห ก็จะเห็นแบบการโพสท่าต่างๆนะครับ ได้แบบสุดๆเลย มี effect part แล้วก็อย่างที่บอกครับ มีแบบ สภาพแบบลูกบอลเนี่ยเขาหดตัวเป็นเหมือนลูกบอลแล้วก็กลิ้งกลิ้งกลิ้งนะครับ น่ารัก <laughs> ก็ประมาณนี้ครับ มาแกะกล่องกัน นี่โดยตัวด้านในกล่องนะครับ จะเห็นว่ามันมีฉากหลังแบบนี้ด้วย นี่ แบบนี้นะ มีรอยปุให้ด้วย แสดงว่าเหมือนแบบ เอามาเป็นลูกเล่น เอามาแปะบนถาด Figma นั่นเองครับ Metroid Other M แต่ผมไม่อยากแกะ เดี๋ยวแกะแล้วมันจะเป็นรูโบโบ ก็ปล่อยไว้อย่างนี้ดีกว่าครับ นี่เห็นไหมเป็น die state แล้วก็มีคู่มือมาให้ครับแบบนี้ คู่มือก็ไม่มีอะไรครับ มันตัวนี้ไม่จำเป็นต้องใช้คู่มือก็ได้ มาแกะฐานกันดู นี่จะเป็นตัว figure ของเขาครับมาแบบ เท่ๆสมบูรณ์เลย ค่อนข้างจะมีน้ำหนักนะครับ แล้วก็เจ้าสภาพลูกบอล <laughs> นี่เดี๋ยวกลิ้งให้ดู นี่แบบนี้เป็นพลาสติกนะครับ แล้วนี่มีอะไรเนี่ย อ๋อตรงบริเวณปืนนะครับอาวุธปืน แล้วก็ effect part แล้วก็ชิ้นส่วนฐานนะครับกับมือครับ ก็มีแค่นี้เท่านั้นครับผม สำหรับเจ้า Samus Aran ตัวนี้นะครับมีความสูงอยู่ที่ 15.5 เซนติเมตรจะเทียบเท่าอยู่ในสเกล1:12ครับผม นี่เราเอามาเทียบกับเหล่าสเกล1:12ของค่ายอื่นๆนะครับมีทั้ง Dazin Model ทั้ง Bandai แล้วก็อันนี้ก็เป็น Figma นะครับสำหรับ Figma เนี่ย อันนี้จะเป็นตัวล่าสุดนะครับไกเวอร์รุ่นนี้มันก็จะตัวใหญ่กว่ารุ่นแรกนะครับแล้วพอมาเทียบกับซามุสเนี่ยก็เลยดูแบบเหมือนจะใหญ่กว่านิดนึงนะครับสูงกว่านิดนึงถ้าไม่รวมตรงเข่าตรงหงอนตรงนี้นะครับ นี่ดูแบบ detail รวมๆนะครับ คือสวยเลยอะ สังเกตการลงสีของเขานะครับ มันจะมีเหมือนแบบมีความ metallic อยู่เนี่ยเป็นเหมือนเม็ดสีอยู่นะครับ คือดีอะ ตัวน้ำหนักของเขาค่อนข้างจะมีน้ำหนักอยู่นะครับ น่าจะเป็นเหมือน PVC ตันๆหรือเปล่ามันดูไม่เบาไม่กล่องแก่งครับ นี่ด้านหลังเป็นแบบไอพ่น สังเกตบริเวณหัวนะครับ ห <laughs> ลายๆคนก็น่าจะคิดเหมือนผมนะครับ มันช่างเหมือนซาคุกันดั้มเหลือเกิน อันนี้ไม่แน่ใจว่าเขาได้แรงบันดาลใจหรือว่ามันบังเอิญอะไรประมาณนี้นะครับแต่ว่ามันเหมือนมากๆเลยดูดิ ด้านในนะครับภายในเกมบางฉากเนี่ยตรงนี้มันจะใสๆแล้วก็เห็นใบหน้าซามุสที่เป็นผู้หญิงอยู่ด้านในด้วยครับ แต่นี้มันเป็นแบบทึบๆเลยนะ นี่ตรงนี้อย่างที่บอกครับมันจะเป็นเหมือนเป็นเกล็ดสีเม็ดสีเมทัลลิกนะครับ สีแดงเนี่ย นี่ก็ปืนของเขานะครับ feel เหมือนคอบร้าเลย นี่ตรงนี้จะมีรูนะครับ เป็น signature ของ Figma นะครับ ที่จะเอาไว้เสียบตรงนี้ครับ เสียบกับตรงก้านค้ำของฐานทำให้มันขยับลอยๆตัวกลางอากาศได้ครับ นี่ใต้เท้า ใต้เท้าเป็นแบบนี้นะครับ จะไม่มีตัวอักษรสัญลักษณ์ หรือว่าลิขสิทธิ์อะไรใดๆครับ ประมาณนี้ และก็นี่ครับ นี่ รูปแบบสภาพที่เป็นเหมือนลูกบอลกลมๆกลิ้งๆนะครับ นี่ อันนี้คือมีแค่นี้เลยครับ ไม่สามารถเปิดหรืออะไรได้ ก็เป็น ซามุสสภาพแบบหดตัวนะครับ แล้วก็กลิ้งเป็นลูกบอลกลมๆไปในช่องแคบๆเขาหดตัวได้ไงเนี่ย คนละไซส์เลย ก็จะใช้การลงสีอ้างอิงแบบเดียวกันนะครับ และสำหรับชิ้นส่วนมือนะครับ ก็เพิ่มมาให้อีกเพียง 2 คู่เท่านั้นครับ เป็น 2 คู่ที่แต่ละข้างไม่เหมือนกันเลยนะครับ มีกำหมัด มีแบมือ มีกดไลค์ แล้วก็คลายหลวมๆนะครับ ที่มันมีแค่ข้างเดียวก็เพราะว่านี่ไงครับ อีกข้างมันเป็นปืนอย่างนี้ นี่มันก็เลยให้มาแค่เพียงข้างเดียวเท่านั้นครับ เราก็มาเปลี่ยนเป็นอะไรดี กดไลค์ดีไหม ดึงออกมา Figma เขาเปลี่ยนไม่ยากอยู่แล้วครับ เสียบเข้าไป เรียบร้อย เสร็จแล้ว ริง นี่ ชิ้นต่อไปครับ เป็นชิ้นส่วนตรงปลายกระบอกปืนข้างมือข้างขวาของเขานะครับ มันก็จะแตกแฉกออกมาแบบนี้ได้ มันก็ต้องถอดเปลี่ยนใช่ไหมเนี่ยอ๋อ อย่างนี้นะครับ แล้วก็เสียบ มันจะมีล็อกของมันนะครับ แล้วก็เล็งๆล็อกๆหมุนๆเข้าแล้ว ก็จะหน้าตาแบบนี้ครับ นี่ ก็ทำท่า โอ้โห ดู โคตรเท่อะดู โอ้โห แล้วก็ยังมี effect part นะครับ เป็นรูปแบบกระสุนที่ยิงออกมา มี 2 รูปแบบครับ รูปแบบนี่กระสุนเดี่ยว แล้วก็กระสุนแบบยิง combo ติดๆกันแบบนี้ครับ มันก็แค่เอามาเสียบตรงปากกระบอกปืนแค่นี้เอง โอ้โห เนี่ยเหมือนในเกมเดะเลยวิ่ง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 ปุ้ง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  แล้วก็ชิ้นส่วนสุดท้ายครับ เป็น Display Stand นะครับ ที่เป็นแบบมาตรฐานของ Figma ที่มีมาให้ทุกๆตัวครับ ก็เป็นรูปแบบเดียวกันหมดเลยครับ ติดเข้าไป มันก็จะปรับมีข้อต่อได้นะครับ และอย่างที่บอกครับ เราต้องเอาตรงนี้ไปจิ้มตรงรูที่ด้านหลังของซามุสครับ นี่ ดันให้สุดให้แน่นๆนะครับ มันจะได้ไม่ร่วงไม่หล่นลงมา นี่ดูสิ ทำท่าแบบ action เท่ๆกำลังวิ่งวิ่งแล้วก็ยิงยิงแบบ ทิ้งตัวแบบนี้ได้เลยอะฮะสุดยอด มาต่อไปครับเราจะมาดูจุดขยับของ Metroid Samus Aran ตัวนี้กันครับ สำหรับส่วนหัวครับ นี่หมุนได้ ได้รอบไหม ได้รอบมันก็หลุดออกมาแบบนี้ครับนี่เบ้าของเขาเป็นแบบนี้ครับ เป็นกลมๆแบบนี้ เป็นเบ้าจอย นี่มันก็จะ หมุนได้ เอียงอะไรได้นิดๆหน่อยๆครับก็มันเป็นเบ้าแบบนั้นนะครับ เนี่ยประมาณนี้เงยหน้า <laughs> ได้นิดเดียวเท่านั้น ก้มหน้าก็ติดครับเนี่ยค่อนข้างจะจำกัดการขยับอยู่ครับ ตรงไปองศาช่วงไหล่ครับ ไหนดูดิ ช่วงไหล่ผมว่ามันดีนะครับนี่ มันมีจุดขยับซ่อนอยู่ค่อนข้างจะเยอะอยู่ เนี่ยขยับขึ้นลง นี่ กลางเหยียดตรงไปด้านข้างได้ครับ นี่หมุนได้ ชูขึ้นมาได้สุดๆครับแบบนี้ เขามีจุดขยับนิดๆหน่อยๆครับตรงนี้เนี่ยหมุนได้ งอข้อศอกปื๊ดนี่งอได้ขนาดนี้เลย นี่ ทำท่าแบบนี้ได้เท่ๆ กลางลำตัวครับมีจุดขยับอยู่ กลางลำตัวหมุนได้รอบเลย ก้มท้องแอนหลังได้ครับ เอียงได้นิดหน่อย จากนั้นตรงนี้ไม่มีแล้วครับจะเป็นจุดขยับช่วงต้นขาไปเลย ช่วงต้นขา นี่ยกโอ้โห ยกเตะสูงได้ครับเกินกว่า90องศาแน่นอนสูงขนาดนี้ ฉีกขา แบบนี้ได้ครับ แต่ฉีกขาไปด้านข้างมันจะติดตรงนี้ เนี่ยมันจะไปแบบนี้ไม่ได้ละ การงอเข่าล่ะ ปื๊ดโอ้โหงอเข่าได้เยอะนะ นี่ ข้อเท้า โอเคครับกระดกได้ หมุนได้ก็บิดเป็นระนาบ กับพื้นได้ครับยืนได้อย่างมั่นคง ปลายเท้ากระดกได้ด้วยนี่ แน่นอนครับ เดี๋ยวเราจะมาจัดท่า superhero landing กัน นี่ท่าประมาณนี้ครับ สวยนะเนี่ย เอาละครับและทั้งหมดก็คือรีวิว Figma Samus Aran หรือว่า Metroid นะครับนี่ตัวนี้ก็เป็นตัวงานเก่าเก็บสุดๆนะครับก็เรียกว่าตัวนี้จุดขยับอะไรผมว่าเอ้ยมันดีมากๆนะครับทั้งน้ำหนักจุดขยับแล้วก็ detail ต่างๆเนี่ยโอ้สวยเลยนะครับ ผมไม่แน่ใจว่า Figma เนี่ยเขาออกจากซีรีส์ของ Metroid เนี่ยมากี่ตัวนะครับแต่คุ้นๆว่ามันมีอีกตัวหนึ่งน่ะที่มันมีลูกเล่นทำท่าเกาะกำแพงจะเป็นการดูดของแม่เหล็กด้วยนะครับ อันนั้นก็เจ๋งนะครับอันนั้นถ้าไปเจอราคาดีๆเนี่ยผมว่าจะจัดมาอีกตัวนะครับเพราะว่าผมเองอ่ะก็เป็นสาวก Metroid คนหนึ่งนะครับชอบมากเกมเนี้ย ก็ตัวนี้ครับ สนนราคามันจะอยู่ราวๆ ที่ผมได้มานะครับประมาณ 1,800 บาทนะครับตัวนี้ผมได้มาที่ตึก Always One นะครับตรงแถวๆเมกาพลาซ่านะครับที่อยู่ฝั่งตรงข้ามนะที่แบบค่อนข้างจะเงียบๆหน่อยอะ <laughs> ตรงนั้นนะเขาจะเป็นร้านเกมนะครับแล้วก็มีขายพวกฟิกเกอร์มือสองแต่ว่าผมไม่แน่ใจนะครับไม่ได้ไปร้านนี้นานแล้วไม่แน่ใจว่าร้านนี้ยังอยู่หรือเปล่าที่จะอยู่ฝั่งตรงข้ามของทางทามาชินั่นแหละครับหรือว่าเขาจะไปหาทาง Shopee ก็อาจจะพอมีอยู่บ้างนะครับผมว่าอาจจะหาไม่ได้ยากมากนะครับ ก็ลองพยายามกันดูหน่อยนะครับ ท้ายนี้ครับก็ชวนเพื่อนๆนะครับลองรำลึกความหลังนะครับว่ามาแชร์กันหน่อยครับว่ามีประสบการณ์การเล่นเกม Metroid เนี่ยชอบภาคไหนมากที่สุดนะครับอย่างผมก็ชอบภาค Famicom เนี่ยมันเป็น ความทรงจำแรกความประทับใจแรกที่ได้สัมผัสของเกม Metroid นะครับ ก็ลองมาแชร์กันดูนะครับเอาละครับสำหรับคลิปนี้ขอลากันไปก่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ รายการ About Toy ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมมาตลอดทั้งคลิปนะครับ ถ้าใครชอบก็กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันได้นะครับ และติดตามข่าวสารได้ทาง Fanpage facebook.com/aplusstudiov2 นะครับ สวัสดีครับ